สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทักทายนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่
โปรคัดเลือกได้รับแล้วขอบคุณรับของขวัญปีใหม่ด้วยค่ะ
ตึกนะคะของ น้องแบงค์นะคะ
เล็กๆน้อยๆนะคะพี่
ตอนนี้เราก็กำลังรอ ที่จะไลฟ์สดขายขนมบราวนี่นะคะใครที่
เจลใจดีมากค่ะพี่เคลองซื้อมาใช้หนึ่งหลอดทีนี้ติดใจเลย หนึ่งหลอดติดใจตอนนี้
สนใจขนมบราวนี่นะคะ
สั่งไปตุนไว้เลยนะคะสั่งไปตุนไว้เลย
รีบเข้ามาในไลฟ์นะคะ ที่เพจอะไรนะ เพจน้ำพงน้ำพริกของเพจสอนรามน้ำเพชรได้เลยนะ
อ่ะ คุณยายดวงแก้วบอกว่า11 12
นี่นะคะ
วัดบ้านหนองยกเลิกแล้วค่ะ
งานยกเลิกอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้พี่เฮนกำลัง
คุณพี่ประภัยถ้าอยากได้เจลคุณพี่เห็นนะคะที่น้ำเพชรปักหมุดไว้นะคุณพี่
ไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้กำลังรอ
add ไลน์ไปเลยนะคะ
พี่ปอยพี่แบงค์นะคะ
add ไลน์เดี๋ยว
ตอนนี้พี่เฮนกำลังไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้นะคะ กำลังไลฟ์สดอยู่ขายเจล
พี่ฝ้ายแต่ว่าเราลงไม่ได้ใช่ไหมเราเอามา
อนามัยนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นบราวนี่
หนูยังไม่ได้ไปเอาที่พี่โอนมาเลยนะ
นี่บราวนี่ของพระเอกสอนรามนะคะบราวนี่กับพระเอกสอนรามนะคะ น่าทานมากจะเป็นแบบหอมมากแล้วก็อร่อยมาก
หอมมาก
อันนี้จะเป็นอัลมอนด์กินฟรี
อร่อยสิ ใช่เพราะว่ากินฟรีหลายอันแล้ว
<laughs> แล้วก็นี้อัลมอนด์จะเป็นแบบปาดนะแบบปาด
วัดหนองโพตาคีได้ข่าวว่าเลื่อนไปแล้วจ้า
เลื่อนอีกแล้วจ้างานเลื่อนอีกแล้วจ้า <laughs> งานเลื่อนอีกแล้วจ้าคุยกันยามเย็น
ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าโควิดมาแรงมากก็ทุกคนก็ดู
พี่เบนสวัสดีครับก่อน พี่เบน ฮัลโหล ยิ้มหวานสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
ทำไง
ทำไงทำไงทำไง
สวัสดีครับยังไง
สวัสดีครับ นี่อร่อยมาก แต่ว่า
เอาไหมลูกเอาไหม
วันนี้เรานะคะมาส่งปลาเผาแล้ว นี่ค่ะ
แม่ค้ามาสายเพราะว่าใช้มาร์กและเจล
นี่ค่ะ แล้วก็ อารมณ์ดีไหมคะ แบบว่าสมองโลดแล่นเพราะว่าทานปลาร้านะคะ
หรอ
<laughs> ทานยัง
ยังไม่ได้กินเลย
เอายังไม่ได้กินเหรอพี่เฮนยังไม่ได้กินเหรอ
เท่าที่จำได้เลยนะยังไม่ได้กินปลาของพี่ฝ้ายเลย
นี่ปลาเผาโถ <laughs> นี่นัดกันก่อน
อันนี้ เท่าที่จำได้ยังไม่ได้กินเลยเมี่ยงของเธออ่ะ
เรานัดกันก่อนนะ นี่เมี่ยงปลาเผาน้ำจิ้มรสเด็ด
อ้าว
อร่อยมาก
ใช่
พิกัดอยุธยา
เมี่ยงปลานะคะต้องมาซื้อที่อยุธยานะคะเมี่ยงปลานะคะของเจ๊ดุษฎีนะคะ
อาโยย
ค่ะ เคยทานแล้ว
อาโยย
อร่อยมากนะคะ
ก็เลยทำขาย
แม่พี่ฝ้ายทำเองนะคะ
ใช่
สินค้าสดใหม่มากเลยปลาแบบสดๆนะคะปลาไม่เป็นโควิดค่ะ
มาก ปลาไม่เป็น
ปลาไม่เป็นโควิดทานได้แน่นอน
<laughs>